ก็จะเข้ามาเงียบๆซะหน่อย โอ้มันกว้างมาก โอ้มันทำฉากไว้แบบ ถ้าเกิดคนไม่มาสำรวจหรือไม่มาเดินดูก็คือแบบ ก็ไม่เห็นของพวกนี้เลยดิเขาอุตส่าห์ทำไว้ห้องน้ำเนี่ยทำไว้ทำไมก็ไม่รู้ ทำห้องน้ำไว้แบบ ใครมันจะเดินไปดูใช่ไหม
Found the stealth plates, but no sign of where they're being shipped to. There's got to be more information in the area.
มันต้องมี side quest แน่ๆเลยที่นี่ ไม่มีงั้นเหรอ
So, they keep mixing up deliveries between the construction site and the tank depot. I think I've found my Kraken lead.
เอกสาร ก็
They're building another Miras battery. Won't be a threat for a while, but I shouldn't turn down a
นี่ไง side quest จริงๆด้วย เห็นไหมทุกคนบางทีเก็บมัน
chance to slow it down. All right, this changes things.
ต้องไปเล่นซ้ำแล้วดิอันน่ะ ชัดเลย เล่นทีเดียวคือไม่จบจริงๆ มันมีแบบที่ต้องสำรวจ เยอะมาก
Damn it. Almost out of ammo.
กระสุนก็เหลือน้อยอยู่แต่มายิงเล่นอยู่ ไปเราไปฆ่าไอ้นี่ดีกว่า ภารกิจเดียว3 part แน่นอน คือทรงละ เยอะจริงๆ
Lonzo Bauman, Nazi engineer. He's made the kill list.
ผมเจอมันละน่ายิงทะลุกระจกเลยไหมเนี่ย ไอหมอนี่ต้องโดน
Wirkt sich bestimmt auf seine ansonsten so tolle Stimmung aus. Aber du kennst ihn ja. Er will weg von dieser Insel und zurück nach Berlin, wo man seine Talente
เฮ้ย triple kill เลยเหรอ เห็นสองอ๋อมันมีคนในบ้านอีกปะ ยิงไม่ได้กระจกมันสูง ไอ้บ้านกระต๊อบนี่มันมีอะไร เอาได้ด้วย โอ้โห open world open world จัดๆ โอเคมันให้เรามุดทุกคน <laughs> เอาระเบิดก็แย่ละ DL ส่ง DLC อะไรไม่ใช่ละ มั่ว มั่วทรง
Engine room. If I take these out, the gun's useless. I could use this SMG.
ความสั่นของเราได้อะไรมา ได้ความแรงแต่ไม่เงียบ
All right. New gear should make the job easier.
ใครมันเฮ้ยมันมีคนเห็นศพ ไอหมอนั่น เต็มขมับ
Balance down. Can cross him off the list.
จบนะ ไอ้ตองจบนะ ตรงนี้เหมือนมีอะไร ให้เราไปสำรวจอีก
Looks like a good staging area for future operations. Just need to find a way inside.
เข้ายังไงเอ่ย อ๋อปีนนะ โคตรเท่
Staging area secured. This will be a good place to start from for other operations.
เดี๋ยวไม่เห็นมีอะไรเลย เพื่ออะไร เพื่ออะไร
Cement mixers, still running. Should act as good sound cover.
ไม่มีคนแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ป้อมนี้คือยิงมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วเรายังไม่ได้ไปจัดมันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
I better move.
ยังมีอยู่เหรอ ไม่ผมหาไม่เจอว่ะ
Scuttle charges still being placed. They must be behind schedule. Can set back construction with these.
เนี่ย ห้องน้ำอะทำไว้ <laughs> โคตรใส่ใจรายละเอียด อุ้ยเก็บครบได้ยังไงเนี่ย ทำเป็นเล่น
Scuttle. Of action. Cleanup should keep the Nazis busy.
ภารกิจจบนะแต่เรายังไม่จบนะ <laughs> คือเอาสไนยิงก็จบละ All clear กล กลหนัก เดี๋ยวนะดนตรีจะเล่าหรือทำไมเนี่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องส้วม
Better check the body.
เอ้าเฮ้ย
Can't find anything else.
คือเราค้นเอกสารไว้จากตัวพวก นี้ มีตรงนู้นให้ได้ไปด้วยนั่นอ่ะแต่ละที่นี่คืออะไรอ่ะ มันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวแล้วทำไมเราวิ่งปลอไง มันทำฉากแบบเนียนนะอย่างเงี้ยไอ้ที่เราไปต่อไม่ได้แต่แบบมันดูเหมือนจะไปต่อได้คือเขาไม่ทำฉากให้มันแบบ ทำให้มันเสร็จๆอ่ะ ทำให้มันจบๆอ่ะ มันเลยให้ความรู้สึกแบบ Open World แบบ สุดๆไปเลย ไม่มีอะไรให้ค้นหรอตรงนี้ โอ้ เอาบาซูก้ามาทำไม อุ้ย ลืมเช็คอะ ลืมเช็ค ทำเลพี่แกตรงนี้ดีมาก เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ โอเคตรงนี้มัน หาคนไม่ค่อยเจออะหายากมาก คือคนมันหลบอยู่ในบังเกอร์อะส่วนใหญ่ มีละตรงนี้โอเคเคลียร์
Looks like a good staging area for future operations. Just need to find a way inside.
มีให้ปีน
Area secured. Can start from here on future operations.
ต่อไปตรงไหนอีก จริงๆเหมือนมีบ้านตรงนี้เราไม่ได้ไปนะเนี่ย ไปก็หลังนี้ มันไม่มีคน
Wird gerade vorbereitet. Es hat eine niedrige Geschwindigkeit, wie befohlen.
เหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้อะไรนะ ไอ้กล้องส่องทางไกลในการล็อกตัวมันจะอยู่ตลอด แต่ถ้าเราใช้ปืนล็อกอะมันจะแป๊บเดียวหาย เฮ้ย ไม่โดนเหรอ กลับมาไม่ต้องเจอศพแน่ๆ
Looks like a secure exfil. Can use this to get out of here.
อันนี้คืออะไร รถที่เราต้องใช้หนี หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ นึกว่าไม่ปลดสัญญาณ เต็มหัว
Should be a way into the battery through those trenches.
Mission ที่ผมเล่นคุ้มไปป่าวะ2 ชั่วโมงแน่ๆ คือเกิน2 ชั่วโมงอะ <laughs> นี่ทำลายได้ไหม คนอยู่ตรงนั้น1คน มันทำไมแจก ระเบิดมาให้เยอะมากแต่ว่าไม่ได้ไว้ให้ทำลายพวกนี้ ทำลายฟืน
It's time to move.
อุ้ย
Time to move.
<laughs> โอ้ โอ้ย จะเนียน
I should search this body. This'll come in very useful.
ไม่เนียนแล้วใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนมันจะหมดแล้วนะ บังเกอร์นี้เข้าได้ หลายรูมาก
I've got the next shell ready to fire. Tampering with it will tear the gun apart.
อุ้ย
All right. The gun will blow when it's fired. Now to lay low until the demonstration.
ไม่ได้ยินเสียงแล้ว <laughs>
The Kraken prototype's destroyed, and now Battery Myris is out of action.
อ๋อ ค ราเครนคือไอ้ปืนยิงนี่เหรอ
Time to get out of here and across the channel.
ผมไม่รู้ ผมนึกว่าเรือดำน้ำ ห้องโคตรเยอะ เฮ้ยผมเจอละ ขอดูนี่ก่อน คือมันทำลายได้หลายวิธีเนาะ ทำลายปืนนั่นน่ะ อันนี้คือยัดระเบิดจบเลย เฮ้ยมันทะลุได้กี่ห้องเนี่ย เอาห้องอย่างนี้ก็ยังทำมาอยู่ ยอมใจเลย เฮ้ยไปเปิดตู้เซฟดีกว่า ผมมีรหัส เฮ้ย โอ้ย interact มัน เสียเรื่องเดียวเลย ระบบ interact มัน โอเค เราน่าจะออกไปได้แล้วแหละ ออกได้3ที่งั้นแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็คือไอ้ตรง รถเมื่อกี้ ให้ผมไปออกตรงนี้ดีกว่า เพราะตรงเมื่อกี้คือรถเมื่อกี้เราไปมาละ ไอ้ หลง คงไม่มีใครมาล่าเราตอนกลับใช่ไหม ถ้าล่าก็จะได้มันซะหน่อย เหมือนเราเคลียร์แบบ
Long grass. It's a better place to hide.
หมดจริงๆ ไม่เหลือใครสักคน โอ้ยวิ่งเลย อันนี้หรือเปล่า นี่ไง รถบรรทุก ไป ปิ๊กบ้าน
Fairbairn has returned with intel that confirms the serious and urgent nature of Operation Kraken.
Der Prototyp zerstört. Die Testdaten sind verloren. Monate der Vorbereitung für die Katz. Unsere japanischen Verbündeten sind außer sich. Sie reisen doch nicht um die halbe Welt, um Zeuge von Unfähigkeit zu werden.
Wir sollten die Sicherheitsmaßnahmen verstärken.
Aber natürlich halten Sie mich für blöd. Ich will äußerste Wachsamkeit.
โอเค ก็จบไปสำหรับ mission ที่ 5 ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย อยากรู้เหมือนกัน 2 ชั่วโมง <laughs> ได้แบ่ง ผมบอกเลยได้แบ่งยังไงก็ได้แบ่ง โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปละกันนะครับผมสำหรับ โปรเจกต์ Sniper Elite ภาค 5 นี้ น้องธกิจก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย